Hungry Shark World อ่าโรนิส เอ่อ original คือ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก ผมคือโจเค ถ้าเป็นจระเข้แล้วใส่อะไรไปดี Jasper Trovo ซับ เอ้ย เอาชิป เดี๋ยวขอดูชิปก่อนดิ เอาลองใส่ไปดีกว่า แม็กแล้วก็วิว แม็กแล้วก็ วีเวล เดี๋ยวค่อยใส่เทรเวลทีหลังดิ เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าลองสู้กับคาเคนดี อ้าว เมกาโกลัสไม่สามารถใช้ในนี้ได้ เพราะนี่เป็นบอส อ๋อ บอสไม่มีโกลัส หรือว่ามีวะ ต้องดูดีแล้วนะ มีไหม ไม่มีทุกคน โอเค ผมจะเล่นเป็นจระเข้ไปพลางๆเฮ้ยชิป โอเค เราต้องหลีกไปถึงมันแต่ ก็ไม่เชิงนะ เอาแมงกะพรุน
เราเชื่อมเครือข่ายควอนตัมของกีเดียนกับข้อมูลชีวภาพของแบรดลีย์กับกรอสจะคำนวณเวลาได้
อืม
ตอนผมทำครั้งก่อนให้แบรดลีย์เป็น ตอนนี้เราทำให้อีก
แมงกะพรุนตรงนี้เคลื่อนที่ได้แฮะ จระเข้ตายครับ ต้องจะให้จระเข้เกิดใหม่ครับ ผมเป็นจระเข้ วิเศษแล้วกันนะ อืมผมจะเกิดตัวพบ โดนน้ำมัน ไงเล่าโอ้โห ปากมันเป็นปากนกเปล่าวะ โอเค นี่ไงเพราะว่า ของเขา พวกนี้นี่เอง กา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 กแดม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  สลาแดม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 
คนโบราณแสวงหาความเข้าใจ
ฮะ
แต่คนยุคใหม่ยังหลงเชื่อ
โอ้ย อ๋อ หืม มันหลับตา ไม่วะ เตือนเสียงครูก็กู มันกินอะไรของมันวะ ตอนนี้แมงคุณหนีไปแล้วครับ วายมันตบ ตบแสลงเลยครับ เจอเจอ เลีย อาซิกา เลีย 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 กลับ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  กลับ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  อันนี้อย่างนี้อืม เทล เทวิป อันนี้ อีเดนโก